สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ JOKER123 ครับผมท่านผู้ชมนะก็ผม KALON นั่นเองครับผมช่องใหม่ของผมเองครับผมฝากกระทืบไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ครบ 300 sub แรกด้วยครับผมจะมีไลฟ์สดแจกเงินในแฟนเพจครับผมท่านผู้ชมนะคนที่ยังไม่ได้กดติดตามแฟนเพจนะผมลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมวันนี้ค่าย PG ครับผม Fortune OX ครับผมโปรโมชั่นใหม่ครับผมโปรโมชั่นดีๆสำหรับสมาชิกใหม่นะฝากครั้งแรกรับโบนัส 100% สูงสุดถึง 300 บาทนะผมฝาก 300 รับ 600 นั่นเองนะ 100% นะแนะนำเพื่อนรับโบนัส 20% ของยอดฝากแรกของเพื่อนนะท่านผู้ชม ใครที่มีเพื่อนเล่นอยู่แล้วนะแนะนำไปนะเราจะได้โบนัสด้วย 20%คืนเงินเสีย 4%หลังเที่ยงคืนทุกวันนะผมใครอยากเล่นลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์หรือว่าแอดไลน์ GAME 6ครับผมไปหน้าตาประมาณนี้ผมสล็อต10 ช่องนะ Fortune OX นะผมเล่นบ่อยอยู่แล้วต้องรู้นะตัวแพงก็เป็นตัวทองนะลองมาเป็นเงินถุงเงินนะประมาณนี้ครับผมเราจะมาลุ้นคูณ10กันวันนี้เป็ดเท่าไหร่ดี50แล้วกัน เฮ้ยถ้าได้นี่จบเลยนะท่านผู้ชมนะกด2เปิดนี่ได้จบเลยนะคูณ10อะนึกว่ามาผมท่านผู้ชม มันจะมีฟีเจอร์พิเศษคือกระทิงโดดนะท่านผู้ชม ทุนเรา 18,500ครับผมดูซิว่าวันนี้จะเดือดหรือเปล่า ฟีเจอร์พิเศษออกนี่มันต้องโดนเทอร์โบนะเกมนี้จริงๆ เมื่อกี้เกือบได้คูณ10แล้วตัวถูกก็เลิกแล้วเมื่อกี้ ถ้าได้คูณ10ถ้าเหมือนกันทั้งหมดนะมันจะคูณ10เลยนะท่านผู้ชม เรื่อยๆครับผมขอเกมมาได้ครับผมคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะสำหรับช่อง KALON นะท่านผู้ชมนะ กระโดดไหมกระทิงต้องกระโดดนะถ้ากระโดดจะมีฟีเจอร์ครับผมจะ respin จนกว่าเราจะชนะนะ โอ้โหท่านผู้ชมนะเกือบแล้วถ้ามันได้ลายนู้นด้วยนะเดือดแน่500ครับผม ได้อยู่ค่อยๆตอดไป ไม่เปิดฟรีก็พอแล้วอะ เอ้าเรียบร้อยครับผมค้างนานๆงี้กระโดดแน่นอนตัวแพงไปเลยเอ้าตัวนี้แหละเอาตัวนี้ ตัวนี้แพงสุดท่านผู้ชม โอ้โหนึกว่ามาอีกทีนึงอะ ไม่เอาส้มส้มห้ามหยุดนะถ้าส้มหยุดนี่ซวยเลย โอเคครับผมต่อนะ ตัวรูปภาพอะไรก็ได้นะโอ้โหท่านผู้ชมมันมาลายอย่างนี้สงสัยจะโดนละเรียบร้อยนะ โอเค ก็ได้เล่นอยู่นะท่านผู้ชมนะกับเราเบ็ด50 บาทนะชิวๆแบบนี้เล่นได้ผมประมาณนี้แล้วกันเกมนี้ประมาณนี้กำไรมา 1,500 ครับผมท่านผู้ชมฝากกระทืบไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งช่องนี้ไว้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมอย่าลืมนะใครอยากเล่นนะผมจะทิ้งไลน์แอดไว้ตรงนี้ครับผมท่านผู้ชมนะขึ้นไว้ให้ครับผม GM6 ครับผมท่านผู้ชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย